สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะฮะ วันนี้เรามาแบบอากาศดีมากเลยนะครับ อากาศแบบหนาวจริงๆนะครับ วันนี้ เพราะว่าฝนตกรอบเช้า ลมนี้อย่างหนาวเลยวันนี้ ผมก็เลยแบบมารอบเช้าๆดูนะครับ เผื่อได้เมนูอะไรแปลกใหม่ สวัสดีครับพี่อ้อย มีออเดอร์จากพี่ฟู้ดแพนด้าด้วยนะครับ นี่ อันนี้ทำส่งหรือยังพี่อ้อย อ๋อ ยัง อาจจะรอเวลานะครับ กาแฟสด
หอมแต่เช้าเลย หอมกรุ่นเลย อเมริกาโน่นะคะลูกค้าไม่ใส่อันนี้
อ๋อ อเมริกาโน่นะครับ ไม่หวานไม่ใส่น้ำตาลนะครับแก้วนี้
พากิน ของ
โอ้แก้วสวยจังเลย คาเฟ่ดริงก์
ยายนั่นพี่อ้อยหมด ยังมาไม่ทันเลย พี่จะมาติดสติ๊กเกอร์
แก้วจิ๋ว
16 บาทค่ะ
ถ้าไม่ใส่น้ำแข็งกินแบบ ฝรั่งเลยนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ อร่อยชัวร์
เพราะว่ารสชาติกาแฟถึงมากนะครับ กาแฟสด ชึบ ได้แล้วครับขอบคุณครับ โอ้ผักนี้พี่อ้อยแบบ วานนี่ผมช่วยเลยนะนี่พี่อ้อย เสิร์ฟได้เลยนะครับ ต้องเป็นงานด้วยนะ
นานไปก็ใช้นานไปก็คือเริ่มใช้
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> อยู่นานไปเริ่มใช้เป็นแล้วนะครับพี่อ้อย นี่เรามาดูหน้าร้านพี่อ้อย เอ้ย พี่อ้อยมีขนมด้วย ชึบอันนี้น่าจะเป็นขนมของลูกค้านะครับ อ้าวไปไหนแล้วแม่ค้า แม่ค้าไปไหนละ นี่นะด้านบนนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปข้างบนสักครู่ นี่มีซอสต่างๆนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลยผมว่า ซอสสตรอเบอรี่แท้ๆเลยนะครับ ที่พี่อ้อยทำเองเลยนะฮะ ด้านล่าง เครื่องทำกาแฟสดนะครับ แล้วก็เครื่องปั่นก้านปั่นก้านปั่นแบบนี้ถ้า สนใจยังไงก็ลองทักสอบถามพี่อ้อยดูนะครับ ที่เพจ CoffeeChaCafe นะครับ นี่ฝาเขียวๆนี้ก็จะเป็น ผง เนสกาแฟ เนสที ชา เอ้ยไม่ใช่สิแคนตาลูปเผือกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นกระปุกฝาเขียวๆนี่พี่อ้อยนำมารีไซเคิลนะครับทุกคน หลายท่านแบบสอบถามว่าอยากได้กระปุกสีเขียวนะครับ ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ <laughs> แต่ก่อนพี่อ้อยซื้อมาขายเป็นจำนวนเยอะ แล้วก็จะทิ้งก็เสียดายอยู่พี่อ้อยก็เลยมาล้างแล้วก็มาใส่วัตถุดิบแทนเนาะนะครับ พี่อ้อยเติมนมข้นละ เนี่ยแล้วก็อุปกรณ์การชงต่างๆของพี่อ้อยนะครับ ดูแก้วนี้มีหลายไซส์มากเลย แล้วแต่เมนูด้วยนะที่พี่อ้อยจะเลือกทำ กระปุกสีขาวๆนี้เป็นน้ำตาลนะครับ แล้วก็นี่เป็น Coffee Mate ฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ใบชาเขียวชาเย็นนะครับ <laughs> ใบชาเขียวบด <laughs> เป็นสูตรผสมจากทางร้านพี่อ้อยเองนะครับ ชาเขียวที่ทุกคนได้เห็นที่ผ่านมาก็จะเป็นสีสวยหอมกรุ่นมากเลย ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะครับ พี่อ้อยมุดเอา แก้วนี่เองนะครับ
เริ่มมาแล้วนะคะ
เห็นไหม
เมนูร้อน
นี่แหละ ใช่
อากาศ
ถ้าเป็นอากาศหนาวๆนะครับ มาแล้วมาแล้วเมนูร้อนๆที่เราจะได้เจอกัน
อากาศเริ่มเย็นเมนูร้อนเริ่มมาแล้วจ้า
พี่ๆหลายคนก็ถามหานะพี่อ้อยว่าอยากเจอเมนูร้อนร้านพี่อ้อยจังเลย เนี่ยมาแล้วนะครับ เราจะได้เจอบ่อยขึ้นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวยาวนาน <laughs> โอ้ดูลมสิ วันนี้จะมีเสียงลมแบบ นิดนึงนะครับ ทุกคนอาจจะรบกวนหน่อย
หนาวแล้วมั้งเนี่ยเห็นกรมอุตุเขาบอกว่าสิ้นเดือนหนาวนะคะ
<laughs> หนาวจริงดูลมสิ
ได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะคะ
เหมือนยืนอยู่ริมทะเลเลยนะเนี่ย จริงๆหนาวมาก
พี่ว่าเราต้องเตรียมเสื้อแขนยาวแล้วนะพ่อ
ใช่ ผมว่าพี่ว่าต้องใส่เสื้อแขนยาว ขายนี่แหละ <laughs> หนาวมากเลย อันนี้เป็นคู่กันกับขนมอยู่หน้าร้านใช่ไหมพี่อ้อย ลูกค้าหยิบขนมมา เอาไว้กินคู่เนาะ ขนมยูโรนี่ทานกับเมนูร้อนกับเมนูเย็นนี่อร่อยมากนะครับ
เนาะเด็กน้อยไอ้ของอ้าปากแต่เนาะ
<laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยปั่นจักรยานหยอกกัน
ลองอากอากเลยนะคะเด็กน้อย
เมนูโอวัลตินนี่เอง โอ้มีปั่นด้วยเหรอ ว่าแล้วผมก็ไม่ได้เจอนานเหมือนกันนะครับเนี่ยเราเห็นไปพร้อมๆกันเลย กินละมุนจังเลยโอวัลติน คิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กเลยทานก่อนไปโรงเรียนนะครับพ่อแม่ชงให้
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ ต้องทานก่อนไปโรงเรียนด้วยนะครับสมัยตอนเป็นเด็ก โอวัลตินร้อน
มันเป็นอีกแล้ว ยังสะใจไม่พอ
ยังไม่เข้มพอใช่ไหม
ใช่
ต้องเพิ่ม อู้กลิ่นแม่พี่อ้อยละมุนมากเลยนะครับ
ไงคะ มันคิดถึงขิงไหมพี่ก๊อฟ
ใช่ แต่ก่อนนี้ ซองนะพี่อ้อยซองละ5
จ้ะ
บาท
ใช่ไหม
ชงใส่แก้วเลย แต่พี่อ้อยนี้ชงถึงนะครับ เคยทานละ
อร่อย
ใช่พี่อ้อยแกจะชงแบบชูกลิ่นมาก
จ้ะเพราะว่าชิมก่อนไงคะ ชู
<laughs>
ชูกินเพราะว่าชิมก่อน
พอพี่อ้อยทำชิมก่อน แก้วน่ารักจังเลยดูสิดูมือพี่อ้อยกับแก้วนะครับ แก้วนี้เล็กจิ๋วๆมีฝาปิดด้วยเนาะ สังเกตที่หลอดนะครับ แบนๆ <laughs> ดูดขึ้นไหมเนี่ยพี่อ้อย
เป็นหลอดร้อนค่ะดูดได้อยู่
<laughs>
โอเคนั่น
เป่าด้วยนะครับลูกค้าทานไปลวกลิ้นนะครับถ้าไม่เป่า
อันนี้เป็นเมนูจัดส่งลูกค้านะคะ
<laughs> อ๋อ โอ้จัดส่งแต่เช้าเลยนะครับ
อยู่ร้านใกล้ๆนี่แหละ
แก้วก็น่ารักดีนะพี่อ้อย <laughs> จิ๋วแต่แจ๋วเลยนั่นเนี่ย
แต่ว่ากาแฟร้อนอ่ะพี่อ้อยยังไม่มีเลย กาแฟสดร้อนนะคะเพราะว่ามันต้องใช้
ครับ
single shot พี่อ้อยยังไม่มี ก้าน single shot ลูกค้ากำลัง
ลูกค้ากำลังปรึกษากัน
ปรึกษากัน
กำลังอ่านเมนูแน่ๆเลยหน้ารถ <laughs> โอ้โหดูความ ตึงเปียของฟองนมนะครับ อากาศหนาวทีไรนี่ฟองนมเหนียวดีมาก
ชาเขียวเย็นนะคะ
ชาปูแก้วหนึ่งค่ะ
ชาปูหนึ่งชาเขียวหนึ่ง
โอริโอปั่นหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในกาแฟหวานมันแก้วหนึ่งค่ะ
ค่ะชาเขียวหนึ่งชาปูหนึ่งโอริโอปันหนึ่งแล้วก็เนสกาแฟหนึ่งนะคะ
หวานมันนะคะ
ได้
มาเรามาเคลียร์ออเดอร์หน้าร้านก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ สามารถโทรสั่งพี่อ้อยจองไว้ได้นะครับ คิวยังไม่แน่นมากนะครับช่วงนี้เพราะว่าเช้าจัดเลย <laughs> อากาศหนาวแล้วลูกค้าตื่นก็ยัง ตื่นหรือยังไม่รู้นะครับ <laughs> แต่พี่อ้อยนี่ตื่น
เขาจะว่าลูกค้าตื่นสายเหรอคะ
<laughs> ไม่ต้องบอกว่าลูกค้ายังไม่สะดวกซื้อ <laughs> สามารถโทรสั่งจองก่อนได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งเวลามารับด้วยนะครับมารับมาส่ง
พี่ก็ว่าลูกค้าตื่นสาย
ยัง เดี๋ยวเขาจะโวยผมนะพี่อ้อยใจเย็น <laughs> เดี๋ยวจะว่าว่าเอ๊ะวันนั้นทำไมก๊อฟถ่าย นู่นนี่นั่นอีกแหละมาเจอกัน
เออ ว่าให้ลูกค้าใช่ไหม
<laughs> จริงๆแล้ว ลูกค้าพี่อ้อยก็ดูคลิปพี่อ้อยนะครับดูแล้วก็มาซื้อกันนะลูกค้าแถวนี้
นะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับที่รับชมร้านพี่อ้อยแล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อยเสมอมาเลยนะครับตั้งแต่ โอ้โหยาวนานกันเลยแบบยินดีต้อนรับสำหรับ คนที่ชื่นชอบแบบใหม่ๆหรือเพิ่งมารู้จักร้านพี่อ้อยนะครับร้านพี่อ้อยอยู่ที่ อำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ที่ตั้งร้านก็อยู่ตรงข้ามเยื้องๆโรงเรียนพัฒนาการศึกษานะครับอยู่ในซอยขับตรงมาก็เห็นเลยหาง่ายนิดเดียวนะครับ หาง่ายนิดเดียวนอกนั้นหายาก
พูดดีนะเนี่ย ตากล้องเราพูดดีมาก นอนเต็มอิ่มสิเนาะ
โอ้ย ลองเบิ่งแล้ว <laughs> วันนี้นี่นอนเต็มอิ่มมาตื่นเช้าด้วย
มันว่าคือลูกค้าหนวกหูมันไปเลยนะคะวันนี้ ว่าตากล้องเรานอนเต็มอิ่ม
เนี่ย เราเจอแล้วนะ เมนูที่เราตามหากันมานะครับ ต้องมาเช้าจัดเลยนะเนี่ย เราถึงจะได้เมนูคาปูชิโน่นะครับ <laughs> มีคาปูชิโน่ มีเนสกาแฟ แล้วก็ โอริโอปั่น มีชาเขียวด้วย ดูสิหอมหอม วันนี้บรรยากาศยามเช้าๆเลยนะฮะ
ไหนคะ
เอาน้ำมะนาวแก้ว
ครับ ชามะนาว
ชามะนาว
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเหมือนเดิมนะคะ
ดูบรรยากาศตอนนี้นะ ท้องฟ้าแบบ ครึ้มมากเลย
บอกค่ะ
<laughs>
กาแฟ
อันนี้เขาเรียกว่าอากาศสดใสดีนะ
โอวัลตินเย็นของลูกค้าเรามันจะโอวัลตินร้อนของลูกค้าเรามันจะเย็นกว่าหน่อย
<laughs>
โอ้เด้อลูกค้ามันไม่มีตู้ร้อนซะด้วย
ดีเหมือนกันลูกค้าจะได้ไม่ต้องเป่า <laughs> ไปถึงก็ชงทานได้เลย ลูกค้าพี่อ้อยเข้าใจอยู่นะ
ถามหรือยัง
คิวแกเยอะ ผมคิดว่านะพี่อ้อย <laughs> เห็นคิวแกเยอะก็ต้องเข้าใจแหละ ไฟบังคับเลย <laughs> ดูฟองนมนะครับ นี้เอกลักษณ์ของคาปูชิโน่นะครับ ต้องมีฟองนมอยู่ด้านบนแบบนี้เลย ใช่ไหมพี่อ้อย ต้องถามมาความมั่นใจก่อน เดี๋ยวให้ข้อมูลแบบ ไปทั่วไปที่อีก
ผิดผิด
<laughs> นี่ ดูแก้ว CoffeeChaCafe ในนี้ก็จะมีแฟนเพจด้วยนะครับ ชื่อแฟนเพจก็กดตามนี้เลย CoffeeChaCafe นี่เนสกาแฟ ผมว่าพี่อ้อยเริ่มไม่ชิลแล้วนะครับตอนนี้ สังเกตจาก speed แกเริ่ม เร็วขึ้นแล้ว พี่อ้อยมีอะไรให้ช่วยบอกนะครับ สำหรับเมนูกาแฟสดพี่อ้อยเริ่มต้นที่ 30 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูชาเขียวชาเย็น เมนูทั่วไปก็จะเริ่มต้นที่ 25 บาทนะ ถ้าแบบเมนูแบบ advance จริงๆ เครื่องเยอะๆ ก็เริ่มต้นที่ 35 บาท อย่างเช่นเมนู นมฮอกไกโดนะครับ นมหมีปั่น นมสดสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้นะครับเลยแบบ mix berry ปั่นสมูทตี้นะครับ มีมากมายเลยให้เลือกทาน ผมก็พูดไม่หมดนะเมนูพี่อ้อยนี่ <laughs> พี่อ้อยเสิร์ฟมาเลย
ค่ะ
อัน
สามสามเป็น
อันนี้เป็นนมสดหรือโอริโอปั่นเฉยๆ
โอริโอปั่นปกติ
อ๋อโอริโอปั่นปกตินะครับ รสชาติก็จะอีกแบบนะครับ รสชาติจะไม่เหมือนกันกับนมสดโอริโอปั่น อร่อยคนละแบบต้องว่าอย่างนี้เลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปเสิร์ฟที่รถเลยนะครับ
เป็น110 บาท
มาละเมนู น้ำมะนาวสดมาแล้วนะครับ ร้านพี่ก็จะเป็นนี่เลยบาร์เล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะพี่อ้อย อ๋อน้ำมะนาวเฉยๆเลยใช่ไหม โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอมีความสุขครับ สวัสดีครับพี่อ้อย น้ำมะนาวพุ่งจี๊ดโอ้โห ผมว่าลูกนี้น้ำเยอะแน่ๆเลย ดูจากนี่นะ
เยอะมาก
ใช่ ดูสิ ดูนะครับ ผมว่าเยอะแน่นอน เยอะนะ ไม่เยอะในอายเขานะ <laughs> เยอะอยู่นะครับ เป็นแว่นไว้แล้ว แม่ค้าน้ำลายสอแล้วครับ <laughs> คนทำเองก็ยังหิวเองนะ
น้ำลายแตก
เดี๋ยวผมถ่ายเมนูนี้ให้ ครบเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมพี่อ้อยเกลือ
ใช่
เพิ่มความนัว บ้า
สุดยอดปะ
ไม่มีปีนเลย
ไม่มี
ไปฝึกที่ใดมา
เลยค่ะ สุดยอด
หมุนจืดเลย คือน้ำน่ะปีนออกจากปากแก้วนะ ถ้าหมุนแรงๆแบบนี้
อืม มะนาว
สุดยอดเลย ดูสิ น้ำมะนาว
เป็นไง
น่าทานมาก
น้ำลายสอนะคะ
ใช่
น้ำลายเหี่ยเลยทีเดียว
เสร็จแล้วพี่อ้อยพร้อมเสิร์ฟลูกค้านะครับ
ดูค่ะ